ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้ร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติในหัวข้อตถาคต เพราะตรัสรู้ชอบยิ่งซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงอย่างไรค่ะ ซึ่งได้อัญเชิญพระธรรมจากพุทธธรรมของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ ปยุตโต มาขยายความเพื่อให้เป็นที่เข้าใจซาบซึ้งในพระธรรมอันประณีตอันประเสริฐนั้นที่พระบรมศาสดาได้จัดประดับตกแต่งไว้อย่างละเอียดงดงามเป็นรัตนะอันร้อยเป็นมาลัย ไม่มีมาลัยรัตนะใดจะเสมอเหมือนด้วยมาลัยคือพระธรรมคำสอนที่พระบรมศาสดาทรง จัดประดับตกแต่งไว้อย่างงดงามนะคะ จากความงามในเบื้องต้นในท่ามกลางและในที่สุดค่ะ ขณะนี้ก็ร่วมกันศึกษาในเรื่องของการจำแนกโดยสภาวะหรือโดยธรรมชาติของความรู้ซึ่งท่านได้จัดแยกขันธ์สามอันเป็นสัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์ สัญญาขันธ์คือความรู้ทั้งหมดที่อยู่ในสัญญาขันธ์ได้แก่ความกำหนดได้หมายรู้รวมทั้งความรู้ที่เกิดจากการกำหนดหมายหรือหมายรู้แล้วบันทึกเก็บรวบรวมไว้เป็นวัตถุดิบของความคิดต่อๆไป ให้มีการรู้จักจำได้รู้เข้าใจและคิดได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะซึ่งในเรื่องของสัญญานั้นแบ่งออกได้เป็นสัญญาระดับต้น ได้แก่ความหมายรู้ลักษณะและอาการตามสภาวะของสิ่งนั้นๆโดยตรงนะคะเช่นสีขาวสีเขียวหรือรสหวานเปรี้ยวเค็มเหล่านี้เป็นต้นดังได้กล่าวไว้แล้วเมื่อวานนะคะสองสัญญาสอนเสริมได้แก่ความรู้หมายไปตามความคิดปรุงแต่งหรือความรู้ความเข้าใจในระดับต่างๆเช่นหมายรู้ว่าสวยน่าเกลียดน่าชังไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนเป็นต้นสัญญาในระดับนี้ยังแบ่งการปรุงแต่งออกได้เป็นสองฝ่ายสัญญาที่เกิดจากการปรุงแต่งที่เป็นไปในอกุศล เรียกว่าปปัญจธรรมคือสัญญาที่ เกิดจากการแต่งเติมเสริมต่อให้พิสดารด้วยตัณหามานะทิฏฐิ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นกิเลสสัญญานั่นเองนะคะ เมื่อวานก็ได้กล่าวไปแล้ว ซึ่งเรื่องเหล่านี้เราคุ้นชินค่ะ เห็นอะไรได้ยินอะไรได้กลิ่นลิ้มรสในทวารทั้งหกแล้ว เป็นไปด้วยอกุศลสัญญาค่ะ เป็นไปด้วยกิเลสสัญญาทั้งหลาย ซึ่งเกิดจากโลภะโทสะโมหะ และแน่นอนตัวที่ปิดบังไม่ให้รู้ความจริง นั้นก็คือตัวโมหะ จึงทำให้การบิดเบือนข้อมูลต่างๆที่ควรจะอย่างรู้ตามความเป็นจริง และก่อให้เกิดกุศลนั้น จึงไม่สามารถเกิดได้ การที่จะแก้ไขในเรื่องเหล่านี้ก็คือปรโตโฆสะ การฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และน้อมไปโยนิโสมนสิการนั้นล่ะ จึงจะปิดกั้นไม่ให้อกุศลเหล่านี้ทำงาน ซึ่งการศึกษาพระสัทธรรมที่มีการแยกแยะข้อมูลทั้งในเรื่องของรูปธรรมและนามธรรมออกอย่างชัดเจนให้รู้ชัดว่ารูปนั้นก็คือรูปธรรม จะอยู่ที่ไหนอย่างไร ก็คือรูปไม่มีการรู้อารมณ์ใดๆค่ะ เกิดด้วยเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แม้เกิดด้วยเหตุปัจจัยเดียวกันก็แปรปรวนไปตามอำนาจกิเลสของมนุษย์ เช่น ต้นไม้เมื่อตัดมาทำเป็นส่วนต่างๆในครัวเรือนแล้ว ก็จะแตกต่างกันออกไปทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ทำเป็นตั่งเตียง สิ่งเหล่านี้ก็เกิดจากการปรุงแต่งเพื่อเสพเสวยเพื่อพอเหมาะ ก็จะเรียกว่าเป็นการเสพเสวยในปัจจัยสี่เพื่อให้ดำรงอยู่ได้ แต่เมื่อเกินภาวะที่เป็นไปเพื่อปัจจัยสี่แล้ว จะเป็นไปด้วยกิเลสสัญญา หรืออกุศลทั้งหลาย อันมีโลภะโมหะ เป็นต้นนะคะ ปรุงแต่ง อวิชชาโดยแท้ค่ะ เมื่อค่อยทำความเข้าใจในความจริงของขันธ์ห้าว่าเป็นแค่ขันธ์ห้าที่ดำรงอยู่เพื่อประพฤติธรรมแล้ว กุศลสัญญานั้นจึงจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ในลำดับต่อมาท่านก็แสดงถึงสัญญาที่เกิดจากความคิดดีงาม หรือเกิดจากความรู้ความเข้าใจถูกต้อง เรียกว่ากุศลสัญญาบ้าง วิชาภาคียสัญญา ในวงเล็บ สัญญาที่ช่วยให้เกิดวิชาบ้าง หรือเรียกอีกชื่ออื่นๆในทำนองนี้บ้าง เป็นสัญญาที่ช่วยส่งเสริมความเจริญปัญญาและความงอกงามแห่งกุศลธรรม เช่น หมายรู้ลักษณะอาการที่ชวนให้เกิดความเป็นมิตร หมายรู้ลักษณะอาการ ซึ่งแสดงสภาวะที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ภาวะที่เป็นของไม่เที่ยง ภาวะที่ไร้ตัวตนเป็นต้น ก็คือในเรื่องที่ได้ศึกษาจากพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาเป็นข้อมูลมาใส่ให้เป็นสัญญาที่ดีงามเหล่านี้ค่ะไม่สามารถที่จะคิดเองได้โดยเฉพาะบุคคลผู้เป็นสาวกนั้นต้องมีปรโตโฆสะอันเป็นพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อมมาโยนิโสมนสิการจึงจะเกิดสัมมาทิฏฐิและเป็นที่ตั้งแห่งวิชา โดยอาศัยสัญญาที่ถูกต้องถูกตรงตามคำสอนนั่นเองนะคะเป็นบาทฐาน พระอรหันต์มีสัญญาแต่เป็นสัญญาที่ปราศจากอาสวะคือสัญญาที่ไร้กิเลสนะคะซึ่งสามารถจะศึกษาได้จากมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตพระอรหันต์ก็หมายรู้ปปัญจสัญญาตามที่ปุถุชนเข้าใจหรือตามที่ท่านเองเคยเข้าใจเมื่อครั้งยังเป็นปุถุชนแต่ท่านหมายรู้เพียงเพื่อเป็นความรู้เพื่อใช้ประโยชน์เช่นในการช่วยแก้ไขปัญหาของผู้อื่นไม่หมายรู้ในแง่ที่จะมีตัวตนออกรับความกระทบ แม้ผู้ปฏิบัติธรรมก็พึงดำเนินตามแนวทางเช่นนั้นก็คือจำได้หมายรู้เพื่อออกจากอาสวะหรือเป็นสัญญาที่ไร้กิเลสนั้นก็คือเข้าไปรับรู้ตามความเป็นจริงของธรรมะนั้นๆซึ่งนั้นก็คือทุกขอริยสัจที่เราต้องกำหนดรู้ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมซึ่งจริงๆธรรมะเหล่านี้เป็นธรรมะที่บริสุทธิ์แต่เนื่องจากอวิชชาปกปิดเอาไว้มีตัณหาสานต่อมีความเห็นผิดเกิดขึ้นในสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นกลายเป็นยึดมั่นถือมั่นด้วยตัณหาด้วยมานะและทิฏฐิจึงเป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาและปฏิบัติใหม่ตามพระธรรมคำสอนเพื่อออกจากอกุศลสัญญาให้เข้าถึงกุศลสัญญาและจำได้หมายรู้โดยปราศจากอาสวะหรือที่เรียกว่าสัญญาไร้กิเลสนั่นเองนะคะข้อสองในเรื่องของวิญญาณคือความรู้ทั้งหมดที่อยู่ในหมวดวิญญาณขันธ์อันได้แก่ความรู้ยืนโรงที่เป็นกิจกรรมประจำของจิตและซึ่งคอยรู้กิจกรรมอย่างอื่นทุกอย่างของจิต ซึ่งวิญญาณขันธ์นั้นแปลว่าความรู้แจ้งคือรู้แจ้งอารมณ์หมายถึงความรู้ประเภทยืนพื้นหรือความรู้ที่เป็นตัวยืนเป็นฐานะและเป็นทางเดินให้แก่นามขันธ์อื่นๆเกี่ยวข้องกับนามขันธ์อื่นทั้งหมดเป็นทั้งความรู้ต้นและความรู้ตามที่รู้เป็นความรู้ต้นคือเป็นความรู้เริ่มแรกเมื่อเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสเป็นต้นนะคะเกิดวิญญาณขึ้นจึงจะรู้สึกชื่นใจ หรือบีบคั้นด้วยเวทนาจึงจะกำหนดได้ว่าเป็นนั่นเป็นนี่ด้วยสัญญา จำนงตอบและคิดปรุงแต่งไปต่างๆด้วยสังขารเช่นเห็นท้องฟ้าคือวิญญาณเป็นตัวเห็นใช่ไหมคะรู้สึกสบายตาชื่นใจก็เป็นเวทนารู้ว่าท้องฟ้ามีสีครามสดใสฟ้าสวยฟ้าปลายฟ้าลายสัญญาเป็นตัวบอกชอบใจฟ้านั้นอยากเห็นฟ้านั้นนานๆไม่อยากให้เวลาผ่านไป ไม่เข้าใจในทุกขอริยสัจนั้นเองว่าเมื่อมีการเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปดับไปเป็นธรรมดามันจะต้องมีการผ่านไปและมีที่สุดของเวลานั้นๆหรือของสิ่งนั้นๆค่ะตัณหาก็เลยเข้าไปยึดเกาะซึ่งเป็นตัวสังขารนั่นเองหรือโกรธชายคาที่บังไม่ให้เห็นฟ้านั้นเต็มที่คิดหาวิธีที่จะทำให้ได้นั่งดูฟ้านั้นได้สบายๆชัดเจนและนานๆเหล่านี้เป็นต้นเป็นเรื่องของสังขารขันธ์ที่ปรุงแต่งเป็นไปในฝ่ายอกุศลเป็นส่วนใหญ่เพราะความที่ไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมค่ะที่รู้ตามคือรู้ควบไปตามกิจกรรมของขันธ์อื่นๆเช่นรู้สึกสบายด้วยเวทนาก็รู้ว่าเป็นสุขวิญญาณพึงสังเกตว่ารู้สึกสุขกับรู้ว่าเป็นสุขไม่เหมือนกันรู้สึกบีบคั้นใจไม่สบายนี้คือเวทนาก็รู้ว่าเป็นทุกข์นี้คือตัววิญญาณรู้หมายรู้ว่าอย่างนี้เป็นสุขอย่างนั้นเป็นทุกข์ตอบได้แล้วใช่ไหมคะคือสัญญาก็รู้ไปตามนั้น เมื่อคิดนึกปรุงแต่งตั้งเจตจำนง ไปอย่างใดอย่างหนึ่งสังขารเป็นตัวปรุงก็ย่อมมีความรู้ควบอยู่พร้อมกันด้วยโดยตลอดกระแสความรู้ยืนพื้นซึ่งเกิดดับต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาควบไปกับนามขันธ์อื่นๆหรือกิจกรรมทุกอย่างในจิตใจนี้เรียกว่าวิญญาณวิญญาณก็เป็นเรื่องของการสืบต่อกันเป็นกระแส และเราก็ได้ศึกษากันไปแล้ววิญญาณดวงก่อนดับไปดวงใหม่จึงจะเกิดขึ้นนะคะหากไม่มีการดับไปก่อนของดวงที่แล้วก็จะไม่มีดวงใหม่เกิดขึ้นค่ะโดยอนันตรปัจจัยลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของความเข้าใจในวิญญาณคือเป็นการรู้ความต่างจำเพาะรู้ความหมายจำเพาะหรือรู้แยกต่างความหมายนี้พึงเข้าใจด้วยตัวอย่างเช่นเมื่อเห็นผืนผ้าลายที่ว่าเห็นนั้นแม้จะไม่ได้กำหนดหมายว่าอะไรเป็นอะไร ก็ย่อมเห็นลักษณะอาการของสีสันเป็นต้น ซึ่งแตกต่างกันเป็นพื้นอยู่พร้อมด้วยเสร็จ นี้เป็นความรู้ขั้นวิญญาณ เพราะวิญญาณรู้เห็นความแตกต่างนั้นอยู่ สัญญาจึงหมายรู้อาการที่แตกต่างกันนั้นได้ว่า เป็นนั่นเป็นนี่ เช่น เป็นสีเขียว สีขาว แดง เป็นต้น หรืออย่างเมื่อรับประทานผลไม้ ถึงจะไม่กำหนดหมายว่าเป็นรสหวานรสเปรี้ยว ก็รู้รสที่หวานที่เปรี้ยวนั้น ซึ่งแตกต่างกัน และแม้ในรสที่เปรี้ยว หรือรสหวานด้วยกัน แม้จะไม่กำหนดหมายว่าเป็นรสเปรี้ยว มะม่วง รสเปรี้ยว มะปราง เปรี้ยวมะขาม เปรี้ยวมะนาว เปรี้ยวสับปะรด หรือหวานกล้วยหอม หวานกล้วยน้ำว้า หวานกล้วยไข่ หวานแอปเปิ้ล เมื่อลิ้มก็ย่อมรู้รสที่ต่างจำเพาะนั้น ความรู้อย่างนี้คือวิญญาณ พอจะชัดเจนขึ้นมานะคะ รู้โดยรอบเป็นองค์รวม เป็นความรู้ยืนพื้น เมื่อรู้แล้วนามขันธ์อื่น จึงจะทำงานหรือปฏิบัติหน้าที่ได้ เช่น รู้สึกอร่อย ไม่อร่อย นั้นคืออะไร เวทนา จำได้หมายรู้ว่ารสหวานอะไร รสเปรี้ยวอะไร ใครจำคะ สัญญา เป็นต้น ส่วนในแง่ที่รู้ความหมายจำเพาะนั้น อธิบายสั้นๆว่า เมื่อเกิดวิญญาณขึ้น คือเห็นได้ยิน เป็นต้น ว่าที่จริงแล้วจะเป็นการเห็นการได้ยิน จำเพาะบางแง่ บางความหมายของสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน เท่านั้น พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการเห็นการได้ยินตามความหมายจำเพาะแง่ จำเพาะอย่างที่เราใส่ให้แก่สิ่งนั้น ทั้งนี้สุดแต่ว่าสังขารที่เป็นปัจจัยให้วิญญาณนั้นเกิดขึ้นนะคะ ดังตัวอย่างเช่น ในท้องทุ่งแห่งหนึ่ง เป็นที่โล่งกว้าง มีต้นมะม่วงขึ้นอยู่ต้นเดียว เป็นต้นใหญ่มาก แต่มีผลอยู่เพียงไม่กี่ลูก และใบห่าง แทบจะอาศัยร่มเงาไม่ได้ มีชายห้าคน เดินทางมาถึงต้นมะม่วงนั้น ในโอกาสต่างๆกัน คนหนึ่งวิ่งหนีสัตว์ร้าย คนหนึ่งกำลังหิวมาก คนหนึ่งร้อนแดด กำลังต้องการร่มไม้ คนหนึ่งกำลังหาผักผลไม้ไปขาย คนหนึ่งกำลังหาที่ผูกสัตว์เลี้ยงของตน เพราะจะแวะไปธุระในย่านใกล้เคียง คนทั้งห้านั้นมองเห็นต้นมะม่วงใหญ่ทุกคน แต่จะเป็นการเห็นในแง่และขอบเขตความหมายต่างๆกัน วิญญาณเกิดขึ้นแก่ทุกคน แต่วิญญาณของแต่ละคนหาเหมือนกันไม่ เพราะแตกต่างกันในเจตนาหรือจำนงของตนของตนต่อต้นมะม่วง ฟังแล้วชัดเจนมากใช่ไหมคะ ในเวลาเดียวกัน สัญญาคือการกำหนดหมายของแต่ละคนก็จะต่างๆกันไป ภายในขอบเขตแห่งความหมายที่ตนเห็นในขณะนั้นด้วย แม้เวทนาที่เกิดขึ้นก็ไม่เหมือนกัน เช่นคนที่วิ่งหนีสัตว์ร้ายมา เห็นต้นมะม่วงใหญ่แล้วต้องดีใจมาก เพราะเห็นเครื่องช่วยให้หนีรอดปลอดภัย ส่วนคนหิวมาก็ดีใจ เพราะผลมะม่วงเพียงสามถึงสี่ผล ก็จะช่วยให้ตนอิ่มผล รอดตายได้ คนร้อนแดดอาจเสียใจเล็กน้อย เพราะผิดหวังที่ต้นไม้ใหญ่ไม่มีร่มให้อย่างที่ควรจะเป็น คนหาผลไม้ไปขาย ก็อาจจะเสียใจเพราะผิดหวังต่อจำนวนผลไม้ที่น้อย ส่วนคนหาที่ผูกสัตว์เลี้ยงอาจจะรู้สึกสบายใจ แต่เพียงเล็กน้อย แต่โล่งใจว่าไม่ต้องจูงสัตว์ไป หรือไปหาที่ผูกที่อื่นอีก ฟังตัวอย่างเปรียบเทียบแล้ว เข้าใจชัดเจนลึกซึ้งมากนะคะ ท่านช่างเปรียบเทียบไว้ชัดเจนจริงๆ ความรู้สึกของทั้งห้าบุคคลที่แตกต่างกันออกไปด้วยเจตจำนงที่ต่างกันนั่นเองค่ะ ฟังแล้วเรารู้สึกว่า เข้าใจได้มากจริงๆค่ะ เรื่องของลักษณะการรับรู้ของวิญญาณค่ะ ส่วนในข้อที่สามคือปัญญา เป็นความรู้หลักในหมวดสังขารขันธ์ ปัญญาแปลกันมาว่าความรอบรู้ เติมเข้าไปอีกว่าความรู้ทั่ว ความรู้ชัด คือรู้ทั่วถึงความจริง หรือรู้ตรงตามความเป็นจริง ท่านอธิบายขยายความกันออกไปต่างๆ เช่น รู้เหตุ รู้ผล รู้ดี รู้ชั่ว รู้ถูก รู้ผิด รู้ควร ไม่ควร รู้คุณ รู้โทษ รู้ประโยชน์ มิใช่ประโยชน์ รู้เท่าทันสังขาร รู้องค์ประกอบ รู้เหตุปัจจัย รู้ที่ไปที่มา รู้ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งทั้งหลาย รู้ตามความเป็นจริง รู้ถ่องแท้ เข้าใจถ่องแท้ รู้เข้าใจสภาวะ รู้คิด รู้พินิจพิจารณา รู้วินิจฉัย รู้ที่จะจัดแจง จัดการ หรือดำเนินการอย่างไร อย่างไร แปลกันอย่างง่ายๆผืนๆก็คือปัญญา คือความเข้าใจ ในวงเล็บ หมายถึงเข้าใจถูก เข้าใจชัด หรือเข้าใจถ่องแท้ การมองทะลุสภาวะหรือมองทะลุปัญหา ปัญญาช่วยเสริมสัญญาและวิญญาณช่วยขยายขอบเขตของวิญญาณให้กว้างขวางออกไปและลึกซึ้งยิ่งขึ้นส่งทางให้สัญญามีสิ่งกำหนดหมายรวมเก็บไว้ได้มากขึ้นเพราะเมื่อเข้าใจเพียงใดก็รับรู้และกำหนดหมายในวิสัยแห่งความเข้าใจเพียงนั้นเหมือนคิดโจทย์เลขคณิตข้อหนึ่งเมื่อยังคิดไม่ออกก็ไม่มีอะไรให้รับรู้และกำหนดหมายต่อไปได้ต่อเมื่อเข้าใจคิดแก้ปัญหาได้แล้วก็มีเรื่องในการรับรู้และกำหนดหมายต่อไปอีกปัญญาจึงตรงกันข้ามกับโมหะซึ่งแปลว่าความหลงความไม่รู้ความเข้าใจผิดสัญญาและวิญญาณหาตรงกันข้ามกับโมหะไม่นะคะ อาจกลายเป็นเหยื่อของโมหะไปด้วยซ้ำเพราะเมื่อหลงเข้าใจผิดไปอย่างใดก็รับรู้และกำหนดหมายเอาไว้ผิดๆอย่างนั้นเราคุ้นชินใช่ไหมคะก็คือสัญญาวิปลาสอันเป็นไปด้วยความจำว่าเที่ยง จำว่าสุขจำว่างามจำว่าเป็นอัตตาตัวตนซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างปกติสำหรับปุถุชนแต่ไม่ปกติเลยใช่ไหมคะเพราะนั้นคือเป็นความจำผิดนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ท่านจึงกล่าวไว้อีกว่าเพราะเมื่อหลงผิดเข้าใจผิดไปอย่างใดก็รับรู้และกำหนดหมายเอาไว้ผิดๆอย่างนั้นปัญญาช่วยแก้ไขให้วิญญาณและสัญญาเดินทางถูกค่ะเพราะฉะนั้นตัวปัญญาเท่านั้นนะคะจึงเป็นผู้ชี้นำในทางที่ถูกสัมมาทิฏฐิจึงเป็นตัวบอกทางถูกเป็นประธาน ที่เหลืออีกเจ็ดองค์ก็หมุนตามคือเป็นไปด้วยสัมมาสังกัปปะไปจนถึงสัมมาสมาธิค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่ โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ